ผู้ปกครองไม่พอใจ แพรวพราวถ่ายคลิปติดลูก ลงคอนเทนต์อะไร ไม่สนใจกฎระเบียบโรงเรียน ไม่เคารพสิทธิเด็ก ล่าสุดกลุ่มผู้ปกครองเด็กโรงเรียนนานาชาติ ออกมาคอมเมนต์ กรณีที่แพรวพราวถ่ายคลิปไปส่งลูกที่โรงเรียน แล้วถ่ายติดลูกคนอื่น คุณครูเตือน แต่ยังดึงดันที่จะเอาคลิปมาลง ทำให้ลูกคนอื่นได้รับความเสียหาย กลุ่มผู้ปกครองถล่มเม้นต์และบอกว่านี่คือโรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนที่ไหนก็ไม่มีการถ่ายคลิปเด็ก ทำอะไรไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่รู้จักเคารพสิทธิของบุคคลอื่น คิดแต่อยากได้คอนเทนต์ ทำกลุ่มผู้ปกครองไม่พอใจหนักมาก และมีคนหนึ่งได้มันบอกว่า คนที่บอกว่าไม่รู้ผิดน่ะ เปิดเทอมวันแรก พอพออาจจะไม่รู้กฎ และเพิ่งเปลี่ยนสังคม เขาก็คงต้องเรียนรู้และปรับตัวอีกเยอะ เมื่อมีคอมเมนต์แบบนี้ หนึ่งในผู้ปกครองก็เลยมาตอบว่า เป็นคลิปที่ถ่ายไว้ค่อยมาลง ไม่รู้ผิด แต่ครูเตือนแล้ว แพรวพราวยังเอาคลิปนั้นมาลง นี่สิ น่าคิด ก่อนเปิดเทอมก็ได้เข้าไปดูโรงเรียนแล้ว ได้พูดคุยกับทางโรงเรียนแล้ว ก็น่าจะรู้กฎของเขา กฎระเบียบของทางโรงเรียน คิดสิ คิดให้เยอะๆกว่านี้ เสือกสารแหน บางคนก็บอกว่าคนอื่นเขาเสือกสารแหน แต่นี่ผู้ปกครองเขาออกมาพูดเลยนะ ซึ่งมีติ่งแพรวพราวเนี่ยออกมาดิ้น แล้วก็บอกว่าคนที่ไปเตือนแพรวพราวเนี่ยเป็นคนเสือกสารแหน สมควรโดนอีพิงด่า เรื่องของเขาทำตัวเป็นหมาขี้เลือน คอยแซะเขาทุกเรื่อง โรงเรียนเขามีกฎมีระเบียบ สิ่งไหนควรหรือไม่ควร เขามีครูพี่เลี้ยง บอกผู้ปกครองเอง ไม่ต้องเสือกเรื่องเขา ไอ้หน้าสัตว์เดรัจฉาน นี่คือติ่งของแพรวพราวที่ออกมาหัวร้อนและก็ดิ้น ซึ่งทางผู้ปกครองของเด็กๆที่เขาเรียนนานาชาติ เขาก็ออกมาเตือนด้วยความหวังดี ว่าอย่าถ่ายติดลูกคนอื่น อยากถ่ายรูปตัวเอง ก็ถ่ายแต่ลูกตัวเอง เบลอหน้าลูกคนอื่นด้วย โรงเรียนนานาชาติเนี่ย จะถ่ายคลิปหรือถ่ายคอนเทนต์ มันก็ไม่ควรให้ติดลูกคนอื่นนะ วันแรกเนี่ยก็เป็นแบบนี้เลยเหรอ และที่บอกว่าติ่งเนี่ยบอกว่าทุกคนไปเสือกเรื่องเขาเนี่ย เหมือนเขาไม่เคยเสือกเรื่องของคนอื่นเลยนะ เห็นด่าคนอื่นตลอดเวลาที่คนอื่นทำผิด ขนาดเขาบอกเนี่ย เขาบอกคุณครูเขาเสือน ที่คุณบอกว่ามันมีคุณครูเนี่ยคอยเตือนอยู่คอยชี้แนะครูพี่เลี้ยงก็ครูพี่เลี้ยงนั่นไงเขาบอกแล้วว่าอย่าถ่ายคลิปลูกคนอื่นลงมันเป็นกฎของทางโรงเรียน แต่พอพอก็ยังดึงดันที่จะเอาคลิปคนอื่นที่ติดหน้าลูกคนอื่นไปลงมันก็เลยทำให้ผู้ปกครองเดือดและออกมาบอกว่าไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักเคารพสิทธิเด็ก ครูสั่งห้ามขนาดนั้น ยังนอดอเอาคลิปลงอีกเหรอขนาดเขาบอกยังลงคลิป อายแทนเลยนะคือไม่ตัดออกหน่อยตอนครูเตือนน่ะ สงสัยแตกสั่นหมดละโมโหขนาดนี้เดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตกนะ อากาศยิ่งร้อนอยู่ เลียทุกเรื่องเนี่ยพวกติ่งไม่สนถูกสนผิดไม่สนสี่สนแปดมีหน้าล่ะเหมาะที่จะอยู่ด้วยกัน มันไม่รู้จริงๆหรอว่า มันก็เสือกเรื่องคนอื่นอยู่ ตกใจมันใหญ่เลยนะผ่านไปทั่วและที่ครูบอกเนี่ยทำไมแอดมินน่ะมันไม่รู้จักท่อนท่อนนั้นออกบ้าง ทำไมไม่เตือนกันบ้างว่าคลิปแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรเอาลงฮึ จบไม่จบเนี่ยพวกคุณเนี่ยก็คิดกันเอาอันนี้เนี่ยที่ทางเพจหลายๆเพจเขาออกมาเตือน ก็เพราะว่ามีผู้ปกครองหลายๆท่านเขาไม่พอใจที่ไปถ่ายติดลูกคนอื่นแล้วไม่เบลอหน้าแถมยังเอาลงอีกมันเหมาะสมมันสมควรแล้วหรอใช้สติคิดสิก่อนที่จะเป็นติ่งใครเนี่ยคิดในทางที่ถูกดูข้อกฎหมายด้วย ถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยพอพอเนี่ยอาจโดนหมายศาลเลยนะถือว่าเป็นกฎต้องห้ามห้ามถ่ายที่โรงเรียน ซึ่งคนอื่นเนี่ยเขารู้ดี ฉันขำจริงๆที่คนมาบอกว่ามีครูพี่เลี้ยงคอยตักเตือนอยู่แล้วและบอกว่าคนอื่นไปเสือกไม่มีใครไปเสือกหรอกถ้าทำเรื่องดีๆและก็เห็นอยู่ในคลิปว่าครูเตือนแล้วว่าไม่ให้ลงติดรูปคนอื่น เขาก็ยังจะลงจนผู้ปกครองได้ออกมาเดือดแบบนี้ไง นี่แหละนะที่บอกว่าโลกสวยถ้าเป็นบิ๊กเนี่ยเขาจะไม่ถ่ายบิ๊กเขารู้เขาอยู่เมืองนอกมาก่อนเขารู้กฎระเบียบของโรงเรียนนานาชาติเขารู้กฎหมายสากลว่ามันต้องคุ้มครองเด็กอย่างดีและบิ๊กเขาไม่ทำคอนเทนต์นะไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวหรอกเป็นผู้ใหญ่ถ้าถ่ายติดแล้วเอาไปลงโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ปกติเวลาถ่ายรูปติดคนอื่นน่ะเขาจะต้องเบลอหน้าไม่ให้เห็นหน้าถ้าเปิดเผยเนี่ยถือว่าผิดพรบคอมเลยนะ ที่โรงเรียนเนี่ยเขามีกฎระเบียบวินัยการส่งเด็กเข้าโรงเรียนมันจะมีครูคอยรับที่หน้าประตูหรือที่ทางโรงเรียนจัดห้ามถ่ายรูปทั่วไปและน้องๆและโรงเรียนน้องนาริตะเนี่ยเป็นโรงเรียนดังด้วยนะ ถึงจะเป็นใครเขาก็เตือน นี่คือกฎระเบียบ อย่าเบี่ยงเบนประเด็น ดึงคนอื่นมาแซะ สมควรไปแนะนำกันให้รู้จักคำว่า มารยาททางสังคมหน่อย จะบอกให้นะ ที่ผู้ปกครองเขาออกมาพูดแบบนี้เนี่ย ไม่ได้เขาไม่ได้จะอิจฉา หรือ ไม่พอใจที่คุณทำคอนเทนต์หรอก แต่สิ่งที่เขาอยากจะเตือนก็คือ กติกามารยาทระดับอินเตอร์ ไม่บอกเขาก็รู้กัน ส่งลูกไปเรียนถึงนานาชาติ อยากเปลี่ยนสังคม แต่ไม่หัดเรียนรู้พฤติกรรม เห็นไหมผู้ปกครองแต่ละคนไม่มีใครหยิบโทรศัพท์มาถ่ายทำคอนเทนต์เลยนะ มีคุณแม่ท่านนี้คนเดียว คุณแม่สาวมั่นเนี่ย กฎระเบียบเขาก็ออกมาชัดเจน แต่คุณก็ยังละเมิดสิทธิเด็ก ครูห้ามก็ยังดึงดันที่จะเอาคลิปมาลง แล้วทำให้กลุ่มผู้ปกครองเนี่ย ที่เห็นบุตรหลานของตัวเองในคลิป เขาก็เกิดอาการไม่พอใจ เพราะเขาไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าลูกเขาเรียนที่ไหน เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ แต่คุณไม่คิด คุณคิดแค่หาคอนเทนต์ จนทำให้ลูกคนอื่นเขาเดือดร้อน เห็นตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนที่พอพอลงคลิปเนี่ย เห็นครูเขายืนคุยกันอยู่ คิดแล้วว่าต้องมีการเตือน เพราะบางบ้านเขาจะเคารพในสิทธิส่วนตัวของลูกเขามาก บางคนเนี่ยเขาจะไม่อยากให้ใครรู้ด้วยซ้ำว่าลูกเขาเรียนอยู่ที่ไหน จริงไหม ถ้าทุกคนบอกว่าจริงเนี่ย กดหนึ่งมาเลย ที่เมืองนอกเขาจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอหรือรูปภาพก่อนได้รับอนุญาต มันเป็นมารยาททางสังคมระดับสากลที่ควรจะศึกษา ถ้าคุณอยากให้ลูกมาเรียนอินเตอร์ อยากให้ลูกมีเพื่อน อยากให้ลูกเรียนนานาชาติ อยากมีสังคมที่ดี คนเป็นแม่ก็ต้องหัดมีมารยาทในการเข้าสังคม หัดรู้จักเคารพกฎของสังคม ไม่ใช่ไม่รู้สี่รู้แปด ก็ถ่ายคลิปลูกคนอื่นไปลง ทั้งที่พ่อแม่เขาไม่เคยถ่ายลูกเขาลง เพราะห่วงความปลอดภัย ที่โรงเรียนอินเตอร์ ยิ่งมีแต่ลูกคนรวยมีระดับ ไม่ใช่มีแค่ลูกคนคนเดียว ก็อยากจะให้คิดด้วย กรณีแบบนี้มันทำไม่ได้